สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม My Hero Academia นะครับ ซึ่งวันนี้มีตัวใหม่อัปเดตมาครับ เป็นตัวเล่นฟรีครับ เนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ย เนี่ยพลังสีม่วงเนี่ยครับ เป็นเป็นเป็นตัวนี้เลย เนี่ยครับ โหโทษครับโทษครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มีเสียงเหล็กด้วย นี่เนี่ยครับที่ผมลากไว้อยู่ ตัวนี้เลย มาเราลองมาดู skill กันบ้าง ผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลย การต่อยก็ดีแต่ใช้ skill หนึ่งไปแล้วอะ skill หนึ่งคืออะไรไม่รู้ มา skill สองเลย เยส skill นานด้วยนิดนึง skill สามนะ skill สามทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่า skill สามเป็นเคาน์เตอร์อย่างแน่นอน ใช่จริงด้วยครับมันเป็นเคาน์เตอร์ skill สี่ต้องใช้ระยะไกลนะทุกคน ประมาณนี้ อูไม่ใช่ดิมันต้องไกลกว่านี้อีก เอาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวรอ skill มาก่อน อูไม่ได้อีกหรอต้องเล็ง อ่าดู skill หนึ่งก่อน skill หนึ่งยังไม่ได้ดูเลย โอเคนะผมเก็บ ulti ก่อน ulti อาจจะช้านิดนึงนะใช่ดิ เก็บ ulti มันจะช้ามากเลย ผมต้องใช้เวลาหน่อยนะ อาจจะนานนิดนึง ก็ต้องรอ ได้แล้วนะทุกคน ulti โอ้ skill อันนี้ไม่ได้ เฮ้ย เป็นไงทุกคน แต่ว่า skill สี่มันใช้ยากมากเลยนะ มันต้องเล็งดีๆอ่ะ มันแบบมันต้องเล็งเลย แล้ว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 มันก็กดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมให้ดูใน YouTube